ถ้าจิตใจของเรานั้น ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในความสุขอันนั้น และในความทุกข์อันนั้นแล้ว นะ จิตใจของเราก็จะถึงกระแสของพระนิพพานคือความสงบระงับ นะ นี่ ให้เราเห็นว่าทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วทุกข์มันก็ดับไป สุขเกิดขึ้นมาสุขมันก็ดับไปนอกเหนือนี้ไม่มีแล้ว มันก็เป็นอย่างนี้ ถ้าเราไม่ไปติดอยู่ในความรัก ไม่ติดอยู่ในความชัง ไม่ติดในความสุขไม่ติดในความทุกข์ เท่านั้น ก็เรียกว่าเราเดินตามกระแสธรรมของสมณะ นี่ ทีนี้ เราปฏิบัติสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ อันนี้เป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าของเราเจริญมาแล้วถูกมาแล้วพบมาแล้ว ท่านจึงมาสอนเรา ให้เห็นความรัก ให้เห็นความชัง ให้เห็นความสุข ให้เห็นความทุกข์ว่า มันเป็นธรรมทิฏฐิ ธรรมนิยาม มันตั้งของมันอยู่อย่างนั้นมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดกาลใดก็เป็นอยู่อย่างนั้น แต่ว่าเมื่อจิตของผู้ชำนาญแล้ว ไม่ตามไปส่งเสริมมัน นะ ไม่ตามไปเยินยอมัน ไม่ตามไปยึดมั่นมันไม่ตามไปถือมั่นมัน มันก็มีจิตอันปล่อยวาง กามสุขัลลิกานุโยโคอัตตะกิลมัฏฐานุโยโคตรงนั้นดั้มไปเท่านั้นแหละ ให้สม่ำเสมอ มันก็เป็นสัมมาปฏิปทาเป็นสัมมาปฏิบัติถูกทาง เหมือนท่อนไม้ที่ปล่อยไปตามกระแสน้ำมันไม่ติดอยู่ฝั่งโน้นไม่ติดอยู่ฝั่งนี้มันไม่ผุไม่พังมันไม่เน่ามันก็ถึงทะเลจนได้ เราทำประพฤติปฏิบัตินี้เว้นจากทางทั้งสองอย่างนั้นแล้ว คือกามสุขัลลิกานุโยโคอัตตะกิลมัฏฐานุโยโคแล้ว นะมันก็ถึงความสงบ